กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับผมดิฟอมจีเลิฟ Channel ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะทำการ มาเล่นเมียบ แบบชื่อว่าอะไรนะ Black Grimoire ป่ะ ได้ครับ ซึ่งแน่นอนแบบนี้ถูก มีได้เลฟไม่น่าได้เลฟ ก๊อปมาจาก แนวเกมนะผมเอามาจากอนิเมะเรื่อง Black Clover ซึ่ง วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่นตั้งแต่1ถึง10,000นะโอเคครับผมมา ซึ่งเริ่มเกมผมก็จะมาเกิดตรงนี้นะฮะตรงนี้ เนี่ยจะเกิดอย่างเงี้ย แล้วจะเกิดนะผมให้คุณเนี่ยครับผมมาคุยกับ สตีนี่ก็ได้หรือว่า นี่ครับผมจุดทำ quest แรกนะครับผมให้คุณนะฮะรับ quest ครับผม ของโอเค รับ quest อันนี้ก็จะเป็น quest แรกนะก็ตัดไม้ไปครับผม ซึ่ง cancel โอเค สมมุติว่าคุณตัดไม้เสร็จแล้วใช่ปะ เอางี้ก่อนอ่ะยังไม่ต้องตัดไม้ก็ได้ ให้คุณนะผม วินน่าจะทุกคนน่าจะมีกี่น่าจะมี ไม้กวาดตอนเริ่มเกม ให้ทุกคนนะผมวิ่งมาตรงนี้ประมาณชึบ โอเค ปราสาทตรงนี้เนี่ยผม ซึ่งปราสาทตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดเอาไว้รับกรีมัวนะ เดี๋ยวเอาง่ายๆพลังในเกมนี่แหละ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด5 rate นะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้แล้วกันนะ อ่ะมีทั้งหมด5 rate ซึ่ง rate ที่5นะก็จะเป็น rate ที่โกงที่สุดนั่นเองครับผม ส่วน rate ที่1ก็กระโปง นะครับผมหลังจากที่คุณรับของ รับพลังเสร็จแล้วนะครับผมให้คุณนะครับผมบินกลับไปทำ quest ที่เดิม ซึ่งโซนตรงนี้นะครับผมเราจะทำ quest ตั้งแต่เลเวล1นะฮะจนถึงเลเวล100กว่าๆใช่100ฟาร์มในหมู่บ้านนะผมตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล125นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ให้บินมาทำ quest ตรงนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นจุดฟาร์มอันแรกเนี่ยที่ให้เรา PVP อ่ะพวก bot ซึ่ง bot มันค่อนข้างกระโปกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวตาย เนี่ย ซึ่งให้ quest นี้เนี่ยให้ค่าไอ้พวก bandit เรียกว่า bandit แล้วกันชื่อแม่งหลายตัวจัดเลย เนี่ยซึ่งได้ตังค์ทั้งหมด 11,000 นะครับผมแล้วก็ XP 210,000 นะ ซึ่งความง่ายในการฆ่ามันก็โคตรๆเลยนะ ขึ้นอยู่กับฝีมือ อ่ะ เดี๋ยวผม อันนี้ก็จะทำตั้งแต่เลเวล125เลยนะ ซึ่ง quest ถัดไปนะผมก็บินมาตรงแถวๆปราสาทตรงนี้ ซึ่งเกมนี้จะมีระบบ set spawn ผมก็ set spawn ไว้ด้วยนะเผื่อตายโง่ เผื่อโง่ตายกับ bot เนี่ยผมซึ่งจุดต่อมานะผมจะเป็นเวล300นั่นเอง ซึ่งจุดตรงนี้นะ จะมี bot ที่โหดกว่าเดิมโคตรโหดเลย ตอนผมมาตีแรกๆ แต่ก็ตอนนี้ก็กระโปกแล้ว ซึ่งก็จะเป็นการฆ่าหมูป่านะผมทั้งหมด4ไหม4หรือ5ผมจำไม่ได้ขอรับ quest หน่อย อ่ะทั้งหมด5ตัวนะผมได้ EXP ทั้งหมด 350,000 นะ และตัง 44,000 ก็ easy farm ครับผมชิวๆแฟน โอเค ซึ่งฟาร์มตัวนี้นะผมจนถึงเลเวล750 นะอ่ะ หลังจากฟาร์มถึงเลเวล750ผมให้คุณบินมาตรง ไม่สิ เอาหนึ่งเอาหนึ่งเดี๋ยวย้อนกลับไปกัน ให้คุณฟาร์มตรงนี้ผมจนถึงเลเวล1,200 นะฮะ อาจจะงงว่า เฮ้ย 1,200 เลยเหรอไอพี่ มันเยอะไปเปล่า ระบบการขึ้นเวลของเกมนี้ค่อนข้างขี้โม้นะผม เนี่ยคุณเห็น350,000ตรงนี้ป่ะ เออ มันเด้งไปได้ประมาณสัก10เวล ก็ให้คุณฟาร์มไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล1,200 นะฮะ ไอ้คุณเอ้ยอะไรอ่ะอี ไอ้คุณนะผมบินมาตรงนี้ ชบ ตรงนี้นะผมจะเป็นจุดฟาร์มที่น่าจะดีที่สุดแล้วมั้งในเกม ให้คุณฟาร์มเรื่อยๆเลยนะผม จนถึงเลเวลมาสัก1,800ใช่1,800ให้คุณบินมาตรงนี้นี่ครับผม บินลงน้ำมา เนี่ย มันจะมีน้ำอยู่ให้คุณ บินลงไปนะ บินลงไปเลย ชุบ นี่ ก็จะมาโผล่ตรง Witch Village นะครับคือ หมู่บ้านแม่มด ให้คุณมารับ quest กับไอหมอนี่นะครับไอหมอนี่เนี่ยก็จะให้ quest ว่า เอ้ยมีปัญหาไปช่วยเก็บเลือดให้หน่อยได้ปะ ซึ่งก็รับ quest ไปนะครับ เนี่ย เห็นหลอดตัวนี้ไหม ให้คุณเนี่ยผมย้อนกลับไปตี ไอ้บอทตัวนี้ ให้คุณย้อนกลับมาตีบอทตัวนี้เนี่ยผมด้วยเข็มก็แจงจิ้มจิ้มไป ซึ่งเราต้องเก็บหลอดให้ได้10อันนะครับผม ซึ่งก็ต้องฟาร์มไป นี่ อ้าวเฮ้ย ให้คุณฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ย เก็บเลือดบอทไปเรื่อยๆนะ ให้พวกคุณปักเลื่อนลงไปนะ เนี่ยปัก หลังจากทำ quest เสร็จนะผม ซึ่งผมก็แนะนำนะผมว่า หลังจากทำ quest เสร็จนะผมคุณจะได้ EXP ทั้งหมด9 ล้านนะถ้าคุณดูดแค่พวก golem พวกนี้นะจะได้9ล้านซึ่ง โคตรเยอะเลยนี่ ซึ่งถ้าหากคุณแล้วก็ให้ฟาร์มอย่างนั้นไปเรื่อยๆจนถึงเวลตันเลยแต่ว่า ถ้าหากใคร hardcore หน่อยนะผม ช่วงประมาณเลเวลไป 9,000 ให้คุณมารับ quest กับคนที่ชื่อว่า นั่นแหละ ซึ่งมันจะเป็นบอสนะครับผมให้คุณมาตีบอสตรงนี้ฮะ ซึ่งถ้าใจคุณไม่แน่จริงนะผมก็อย่ามาตีนะฮะเพราะบอสแม่งเก่งชิบหายเลย คนทั้งเซิร์ฟต้องมาลุมยิงนะคุณคิดดู แน่นอนว่าบอทแม่งกวนส้นตีนฮะซึ่ง ก็วิ่งมาตีไปเรื่อยๆครับผมตีจนกว่า มันจะตายนั่นแหละ ตีไปเรื่อย ตืดตืด ตืดตืดตืดอ่ะ โอ้โหโอ้โหกูจะแตกกูจะแตกเฮ้ย กูไม่ไหวแล้วเลือด300ฮัลโหล เข้าไปใหม่ดิ ติดโล ชุบบินเข้าไป เหวี่ยงเลยเหวี่ยงเลยเหวี่ยงเลยจะตายเลย จะเค ส่วนใหญ่มันจะตายกับพ่อเพื่อนนั่นแหละ เขาโซ่แทรกกุญแจมือผมฟาดไป ตีไป เอาเป็นว่าน่าจะตีกันเสร็จอีกนานกว่าจะตีกันเสร็จเพราะฉะนั้น ชุบ ชุบ ชุบหลบหลบหลบโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลงโอ้ย ถ้าคุณตีบอสไปเรื่อยๆ คือถ้าหากบอสเกิดก็อย่าพลาดนะที่จะมาลุมสกรรมบอสนะ เฉียชุบ กูเนี่ยแหละโดนบอสสกรรม ซึ่ง1 quest ผมจะได้ 28 ล้าน EXP นะครับผมพร้อมกับตังค์อยู่ประมาณล้านหนึ่ง โอเค บอตายละ easy easy ก็แย่นะอย่างนี้นะ ซึ่งถ้าหากคุณทำ damage น้อยไปนะผมก็จะไม่ได้รับของรางวัลเช่นผมเป็นต้นตะกี้ตีโคตรน้อย โอเคซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มสุดท้ายแล้วนะสำหรับ late game นะผมเนี่ย เป็นจุดฟาร์ม late game นะผมเลเวล 9,000 คือเลเวลสุดท้ายแล้ว เลเวล max ของเกมนี้นะผมตันอยู่ที่ 10,000 นะฮะ โอเคเอาชิบเอาเคลียร์เข้าโอ้ ซึ่งเกมนี้ผมจะมีสิ่งที่เรียกว่า accessory นั่นเองซึ่ง บางอันเนี่ยผมก็จะเป็น เพิ่ม mana เพิ่ม damage อะไรประมาณนี้นะ เนี่ยหรือจะเป็นพวกอาวุธนะครับผมให้คุณมาใช้ ส่วนหน้า stat ก็จะประมาณนี้ครับ จะมีทั้งหมด 5 อันนะก็คือ power vitality เนี่ยผมหรือ defense นั่นแหละ dexterity ความคล่องตัวนะครับผมกับ agility จะเป็นเกี่ยวกับพวกความเร็วนะผมแล้วก็พื้นฐาน maximum mana ก็ไปตามนั้นครับผม stamina ของคุณนั่นแหละ เอาไว้ใช้สำหรับการใช้ skill ครับผม ส่วน luck อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับผม เนื่องจากเกมนี้มันมีระบบกาชา นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าคุณต้องใช้ดวงของคุณมหาศาลเลย โคตรๆเลยผมขนาดผมอัพ3,300นะผมยังมีแค่ระดับ legend อยู่เลย ไอ้ cover 5แฉก ซึ่งเกมนี้ก็น่าจะมีแค่นี้มั้ง แล้วก็สำหรับใครที่มาตี golem เนี่ยผมคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับ หิน พิเศษมั้ง ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรหินอะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าหิน ติงมั้งเรียกว่างั้นนะ หิน something นั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่คุณได้มาเนี่ยผม golem มันจะขึ้นว่าชื่อว่า golem core นะผมอาจจะขึ้นรูปให้ ให้คุณนะผมเอา golem core นะมาใส่ตรงนี้ครับผมต้นไม้มันก็จะโตฮะแล้วคุณก็สามารถที่จะ travel ครับผม มาทำ quest ตรงนี้ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น requirement นะผมสำหรับใครที่จะมาทำ quest นะ ซึ่งคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาจัด tier list เกี่ยวกับ กีมัวทุกอันทุกสายในเกมนี้ เดี๋ยวจัด tier ให้โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ น่าจะมีเพียงแค่นี้แหละ เพราะว่าช่วงนี้คือป่วยนะฮะทำคลิปได้ไม่ค่อยนานแล้วเลยเต็มที่10นาทีเนี่ยตอนนี้ก็12แล้ว ยังไม่รวมตัดคลิปนะต้องไปตัดคลิปอีก โอเคครับผมเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการสวัสดีครับ